สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบในการซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ตามแนวทางตามลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มาทำการถอดเปลี่ยนหัวเทียนรถจักรยานยนต์ Honda Click 110 Carburetor นะครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนปฏิบัติงานอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ทีนี้ถ้าท่านเห็นรถอยู่ในสภาพแบบนี้ครั้งแรกเนี่ย ท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเฮ้ยครูพรเทพ ครูจะถอดหัวเทียนอย่างเดียวครูรื้อขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่นะครับ คือรถคันนี้ ผมเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทเปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วรถคันนี้เขาใช้มานานโดยไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเลยนะครับผมก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนหัวเทียนหรือเช็คหัวเทียนให้ด้วย ก็เลยถือโอกาสเนี่ยถอดหัวเทียนซะเลยเพราะว่ามันง่ายมันสะดวกและมันโล่ง แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราจะเปลี่ยนหัวเทียนอย่างเดียวจริงๆในรถคันนี้ เราเพียงแค่ถอดไอตัวพลาสติกตัวนี้อย่างเดียวพี่ปุ้ยเล็งมาที่ตัวนี้
ครับ
ถอดแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับเอาตัวนี้ออกไป นะครับ พอเอาตัวนี้ออกไปปุ๊บเราจะเห็นหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนอยู่ตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ในการปฏิบัติงานเนี่ยค่อนข้างจะแคบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้บล็อกหัวเทียนเนี่ยแล้วต่อกระด้ามอะไรก็แล้วแต่มันใส่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้เป็นบล็อกหัวเทียนแล้วมีเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปให้ท่านที่ใช้คลิกรุ่นนี้อยู่ได้ทราบ นะแล้วเดี๋ยวจะบอกถึงปัญหาที่เจอประจำเลยกับคลิกตัวนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับเราก็ถอดไอตัวพลาสติกหรือชุดสีตัวนี้ออกไป นะฮะพอดีสายตาเหลือบไปเห็นถุงอันนึงครับเนี่ยนะหนูมันชอบเอาเข้ามากินครับเนี่ยนะ น่าจะเป็นถุงใส่พวกพริกน้ำส้ม สงสัยหนูตัวนี้มันคงขาดเปรี้ยวนะครับแล้วพริกน้ำส้มมาชิม พอเราถอดชุดสีตัวนี้ออกไปนะครับเราก็จะเจอปลั๊กหัวเทียนนะครับ ทีนี้ตามที่ผมบอกไปว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายท่านดูสภาพเครื่องท่านเห็นไหม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานที่ถูกต้องก็คือจะต้องเอาลมมาเป่าเนี่ยตรงรอบๆหัวเทียนก่อนสมมุตินะผมเป่านะครับ นะครับเป่าละ ทีนี้หลังจากเป่าแล้วนะครับก็ ดึงปลั๊กหัวเทียนออกนะครับค่อนข้างแน่นนะครับดึงออกมาตรงๆนะในการทำงานจริงท่านใช้ได้แค่มือเดียวนะครับ นะมือเดียวเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะแน่น แต่ในคลิปเนี่ยชุดสีมันถูกรื้อออกไปมันโล่งผมจะใช้สองมือดึง เห็นไหมขนาดสองมือนะยังแน่นเลยครับ พอเราดึงปลั๊กหัวเทียนออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใช้บล็อกหัวเทียนเบอร์16ยาวนะครับที่มีเหลี่ยมนะครับ ใส่เข้าไป นะฮะแล้วใช้ประแจปากผสมเบอร์19นะครับ คลายหัวเทียน ถ้ามันแน่นท่านอย่าฝืนนะครับหัวเทียนอาจจะขาดหรือหักคานะครับ
อืม
นะ รถที่ไม่ได้ดูแลรักษาเหมือนอย่างนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับในการถอด นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นหัวเทียนคลิกนะครับ โอเคครับผมก็จะได้หัวเทียนออกมานะครับ หัวเทียนของคลิกเขาเห็นชัดไหมพี่ปุ้ย
อันนี้ชัดจังแต่ว่าไม่เห็นตัวเลข
หัวเทียนของคลิกนะครับฮะ
ไม่เห็นตัวเลขเฉย
ไม่เป็นไร จะไม่ใช่หัวเทียนที่เกลียวยาวตลอดนะครับนะจะเป็นอย่างนี้นะครับเฉพาะคลิก110คาร์บูเรเตอร์นะครับ รหัสหัวเทียนก็คือ NGK CR7EH แล้วก็เลข 9 นี่คือหัวเทียนที่ถูกต้องของ Honda Click Carbu คันนี้นะครับ
ๆเห็นแล้วจัง
อย่างนี้เลยนะครับ CR7EH 9 แต่ที่ผมเจอประจำเลยนะครับเวลารถพี่น้องประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ย เขามาเอารถคลิกคาบูมาซ่อม สิ่งที่เจอก็คือ 1 จะใส่หัวเทียนของโซนิกมา
<laughs>
โซนิกจะเป็น CR8E จะเห็นว่าหัวเทียนโซนิกเนี่ยเกลียวมันยาวตลอด
อืม
ผมจะเรียกหัวเทียนโซนิกว่าหัวเทียนสหประชาชาติ
อืม
คือคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกนะครับเอาหัวเทียนโซนิกยัดใส่ไปก่อน นะติดไหมติดนะครับวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับแต่ถามว่าถูกไหมไม่ถูกนะครับ ผมสั่งหมี่เหลืองแต่ทำหมี่ขาวมาให้กินได้ไหมกินได้นะครับแต่มันไม่ถูกตามที่โรงงานกำหนดมานะครับ ดูนะฮะ เกลียวไม่ตลอดมีบ่าอันนี้เกลียวตลอดแต่ท่านจะเห็นว่าลักษณะเขี้ยวอะไรเนี่ยเหมือนกัน นะและบางทีก็จะเป็นหัวเทียนของพวกตระกูลเวฟครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางบนมือผมอย่างนี้กันแล้วกัน
สามรุ่นเลย
นะครับ อันนี้คือหัวเทียนตรงรุ่น ไม่ใช่เกลียวตลอด อันนี้คือหัวเทียนโซนิกเกลียวจะยาวตลอด แต่ลักษณะปลายเขี้ยวเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นครับคือนี่ครับเอาหัวเทียนตระกูลเวฟมาใส่ผมวางฝั่งนี้
อืม
ท่านเห็นไหมครับ อันนี้ก็เกลียวตลอดแล้วแถมเขี้ยวเนี่ยมันยาวกว่าของเดิมอีก
อืม อืม
นะหลายหลายคนและหลายร้านชอบอ้างครับผมอยู่ไกลร้านอะไรผมไม่มีนั่นโน่นนี่โถท่านก็ซื้อสำรองติดร้านท่านไว้สักหัวสองหัวสิครับ นะ ย้ำนะครับผมไม่ได้มาขิงใส่ใครนะฮะไม่ได้มาโจมตีใครครับแต่เจอประจำนะครับหัวเทียนติดรถคืออันนี้ ใส่โซนิกมาให้ใส่ของเวฟมาให้ แล้วมันติดได้ไหมติดได้ครับวิ่งได้เปล่าวิ่งได้แล้วจะเอาอะไรมากมายกับผม ผมไม่ได้เอาอะไรมากมายกับคุณหรอกครับนะผมแค่บอกลูกค้าว่าของเดิมต้องเป็นอย่างนี้นะ เวลาเปลี่ยนก็ใส่ให้ตรงให้ถูกรุ่นด้วย นะส่วนใครบอกว่าใส่โซนิกใส่เวฟก็ติดได้ก็วิ่งได้ก็ไม่เถียงนะครับ อันนี้นะครับ ของมัน
อืม
ทีนี้อันนี้คือผ่านการใช้งานมากี่กิโลผมไม่รู้
สภาพ
นะเดี๋ยวเราดูหัวใหม่เอามาเปรียบเทียบกัน
อืม
ท่านดูนะฮะของใหม่ ท่านก็บอกว่าก็ของใหม่ก็ดีกว่าของเก่าก็ใช่ครับเอามาดูให้เห็นฮะเปรียบเทียบครับว่า ไอ้แกนกลางเอยกับเขี้ยวกาวหรือเขี้ยวดินเนี่ยพอใช้ไปมันกุดมันแหว่งมันห่างอย่างไร นะของแท้หัวหนึ่งก็คิดเป็นเลขกลมๆ100เดียวครับ นะปีหนึ่ง2 ปี3 ปีเปลี่ยนก็ยังโอเคนะครับไม่ใช่ใช้จนกระทั่งมันกุดหายไปเลย โอเคนะฮะทีนี้ผมก็จะประกอบ ตอนประกอบก็เหมือนเดิมครับที่เกลียวเนี่ยมันจะมีคราบเขม่านั้นเราจะเอาน้ำมันเครื่องใหม่มาหยอดสักหน่อยหนึ่ง พี่ปุ้ยอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ครับ
นี่นะครับผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องใหม่นะครับมาหยดที่เกลียวหน่อยนึง เอาแค่หยดเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับแล้วก็เอานิ้วป้ายๆเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่เข้าไปต้องใช้มือหมุนเข้าเกลียวก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะถ้าใครไปดูคลิปของ MSX นะครับง่ายมากเลยนะครับแต่คลิกไม่ใช่นะครับ
อือฮึ
นะ
แล้วเครื่องมันอยู่หัวมันอยู่ด้านนอก
มือหมุนต่อไม่ได้ผมจะเอาบล็อกหมุนต่อนะครับ บล็อกผมหมุนต่อไม่ได้แล้วนะครับผมก็จะใช้ประแจนะครับเข้าไปขัน นะครับแน่นแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กหัวเทียนเข้า นะก็เล็งให้ตรงกับหัวเทียนนะครับให้ตรงแล้วก็ กดหรือดันปลั๊กเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับ นี่นะเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนหัวเทียน รถจักรยานยนต์ Honda Click ระวังล้ม
ใช่แล้วจ้ะ
ทีนี้ก่อนจบคลิปนะครับผมติดตั้งมอเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าสตาร์ท กับเครื่องยนต์เลยเนี่ย10 ทีติดทั้ง10 ทีไหม นะครับ ผมเปิดสวิตช์กุญแจ บีบเบรกหน้าสตาร์ทครั้งที่1เห็นไหมฮะ ดับเครื่อง บีบเบรกหน้าสตาร์ทครั้งที่2เปิดสวิตช์กุญแจบีบเบรกหน้าสตาร์ทครั้งที่3ครั้งที่4ผมเอา5 ทีกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบตเขาอ่อนครับเพราะว่ามันหลายทีแล้วมันไม่นานนะครับเดี๋ยวแบตอ่อนนะ ครั้งที่5ครั้งสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นปัญหามอเตอร์ปัญหารถคันนี้ที่สตาร์ทไม่ติดคือเกิดจากตัวมอเตอร์สตาร์ท หรือที่ช่างชอบเรียกกันติดปากว่าไดสตาร์ท เปลี่ยนแล้วก็จบครับแล้วเปลี่ยนของแท้ก็ใช้กันยาวสบายใจไปเลยนะครับ นะถ้าของเทียมนะครับผมเคยเจอนะครับเคยเปลี่ยนให้เนี่ย บางลูกเนี่ยใช้ได้ 2-3 เดือนก็ไม่มีแรงสตาร์ท จะมาโทษผมก็ไม่ได้นะครับเพราะคุณมีงบเปลี่ยนแค่ของเทียม นะที่ผมยกตัวอย่างของเทียมลูกละ500ค่าแรงถอดใส่สมมติ200 700เสียเวลาครึ่งวันใช้ไปอีก 2-3 เดือนเรียบร้อยครับ ขนาดข้างกล่องมันเขียนว่าใช้สตาร์ทกับรถลูกโตชักยาวกี่ซีซีขึ้นไปนะครับของเทียมใช้ไม่ทนนะฮะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกลูกหรือทุกยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อบางลูกที่เคยเจอ แต่ถ้าแท้เนี่ยจบใช้งานยาวสบายใจ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวว่างแล้วผมจะไปแกะมอเตอร์สตาร์ทคันนี้ให้ชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ